เอาละลองฟังเรื่องนี้ดู เคยไหมที่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมอง ทั้งๆที่ในห้องมีเพียงแค่เราคนเดียว ผมเองก็เคยเป็น บ่อยครั้งเสียด้วยซ้ำ และทุกครั้งที่ความรู้สึกนั้นถาโถมเข้ามา ผมมักจะนึกถึงเรื่องเล่าเก่าแก่ที่เล่าขานกันมานาน เรื่องของพลังดิบที่ซ่อนอยู่ในผู้หญิงทุกคน พลังที่ถูกขนานนามว่า สตรีที่วิ่งไปกับหมาป่า ผมไม่ได้หมายถึงผู้หญิงที่เลี้ยงหมาป่าจริง ๆ นะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงสัญชาตญาณอันแรงกล้า ญาณทัศนะที่คมกริบ และความสามารถในการหยั่งรู้ที่อยู่ลึกลงไปในจิตใจของผู้หญิงแต่ละคน พลังนี้มันเหมือนกับหมาป่าที่อยู่ในป่าลึก รอคอยเวลาที่จะปรากฏตัวออกมา ลองจินตนาการภาพผู้หญิงคนหนึ่ง เธออาจจะเป็นคุณ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณรู้จัก เธอกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ในชีวิต เธออาจจะรู้สึกสับสน หลงทาง หรือแม้แต่สิ้นหวัง แต่ในขณะเดียวกัน ภายในใจของเธอ เปลวไฟเล็กๆ ยังคงลุกโชนอยู่ มันคือเปลวไฟแห่งสัญชาตญาณ เปลวไฟแห่งความกล้าหาญ และเปลวไฟแห่งความเป็นตัวของตัวเอง ผู้หญิงที่วิ่งไปกับหมาป่าไม่ได้วิ่งหนีปัญหา แต่เธอกำลังวิ่งเข้าหามัน เธอไม่ได้วิ่งตามคนอื่น แต่เธอกำลังวิ่งตามเสียงเรียกร้องจากภายในจิตใจของเธอเอง เธออาจจะล้มลง บาดเจ็บ หรือแม้แต่หลงทาง แต่เธอก็จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง เรียนรู้จากความผิดพลาดและเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ทำไมถึงต้องเป็นหมาป่า เพราะหมาป่าคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ความแข็งแกร่งและสัญชาตญาณ หมาป่าไม่ได้ถูกใครสั่งให้ทำอะไร พวกมันใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณของตัวเอง และพวกมันก็พร้อมที่จะปกป้องครอบครัวของตัวเองจนถึงที่สุด ผู้หญิงก็เช่นกัน เมื่อพวกเธอเชื่อมต่อกับพลังดิบภายในตัวเอง พวกเธอก็จะกลายเป็นอิสระ แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะปกป้องสิ่งที่พวกเธอรัก พวกเธอจะไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตของพวกเธอ และพวกเธอจะใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณของตัวเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พลังดิบนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการทำลายล้าง แต่มันมีไว้เพื่อการสร้างสรรค์ เพื่อการเยียวยา และเพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น ผู้หญิงที่วิ่งไปกับหมาป่า ไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่พวกเธอคือผู้สร้าง ผู้เยียวยา และพวกเธอคือผู้เปลี่ยนแปลง คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะปลดปล่อยพลังดิบที่ซ่อนอยู่ในตัวเราได้อย่างไร คำตอบก็คือ ให้เริ่มจากการฟังเสียงของตัวเอง ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และให้กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง อย่ากลัวที่จะแตกต่าง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว และอย่ากลัวที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของคุณออกมา ผมเชื่อว่าในผู้หญิงทุกคนมีสตรีที่วิ่งไปกับหมาป่าซ่อนอยู่ เพียงแค่รอเวลาที่จะตื่นขึ้นมา และเมื่อเธอตื่นขึ้นมา โลกก็จะเปลี่ยนแปลงไป แล้วคุณล่ะ คุณได้ยินเสียงหมาป่าในตัวคุณบ้างไหม ลองเงียบฟังดูสิ บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบที่กำลังบอกคุณว่าถึงเวลาแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้สะท้อนบางอย่างในตัวคุณ ฝากกดติดตามไว้ แล้วมาค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าอื่นๆ ด้วยกัน เพราะบางทีเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความเข้าใจในตัวเราเอง